ว้าว ตุ๊กตาน้องหนูสีส้มที่มีหูกระต่ายบอกเลยน่ารักมากๆ จะอยู่ตรงหัวไหล่ของเราแจก 1,500 ชิ้นค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม น้องๆตั้งใจฟังนะคะ พี่แป้งจะสอนอย่างละเอียด อย่างแรกเลยนะคะน้องๆจะต้องจอยเข้ากลุ่มกับกดไลค์ map ให้เขาก่อนนะคะ ถึงจะเล่นได้ เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วให้น้องๆกดไม้นะคะ เราจะต้องเอาไม้ไปตีของค่ะ ซึ่งของที่น้องจะตีเนี่ยพี่แป้งแนะนำว่าให้ตีแค่แบบนี้นะคะ ที่เป็นรูปกีตาร์และมีหน้าหนูอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ เราจะได้ตั๋วมาซึ่งตั๋วนี่สำคัญมากค่ะน้องๆในการที่เราจะได้ของฟรีชิ้นนี้นะคะ น้องๆฟาร์มไปเลยนะคะ ในการตีกีตาร์อันนี้นะคะ แล้วพี่แป้งจะพาไปดูค่ะว่าเราจะต้องไปแลกตรงไหน ให้น้องเดินมาถึงสะพานตรงนี้นะคะ จะมีประตูที่มีพระอาทิตย์แบบนี้นะคะให้น้องเดินเข้าไป จากนั้นนะคะ เขาจะวาร์ปเรามาอีกที่หนึ่งค่ะน้องๆซึ่งน้องเดินตามพี่แป้งมาได้เลยนะคะ ให้น้องตรงไปตรงนู้นผ่านริมน้ำนะ จะมีชิงช้าสวรรค์ตรงนู้นนะคะ ให้เดินไปได้เลย เมื่อน้องๆเดินมาแล้วเรียบร้อยนะคะ จะมีวงล้อให้น้องๆมาหมุนซึ่งน้องๆจะต้องทำการเข้ากลุ่มก่อนและกดไลค์ก่อนนะคะ พี่แป้งจะอธิบายให้ฟังทีหลัง และคือน้องๆเนี่ยจะต้องหมุนนะคะ โดยใช้ spin หรือตั๋วที่น้องเก็บมาทั้งหมด 500 ใบนะคะ ต่อการหมุน 1 ครั้งนั่นเอง ของเนี่ยมีแค่ 1,500 ชิ้น และไอ้น้องหนูสีส้มเนี่ยมันก็อยู่ในนั้นค่ะน้องๆพยายามหมุนแล้วให้ได้นะคะ แนะนำให้ฟาร์มไว้เยอะๆหากน้องๆไม่สามารถกดไลค์แบบนี้ได้ แนะนำให้ log out ออกจาก Roblox ก่อนแล้วเข้ามาใหม่แล้วมากดไลค์ค่ะ